พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 69 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่ 7 ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันศุกร์ขึ้น3 ค่ำเดือนยี่ปีเถาะ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2434 ในเบื้องต้นทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวัง พร้อมๆกับพระเชษฐาและพระอนุชารุ่นราวคราวเดียวกัน ต่อมาเสด็จประทับที่พระราชวังดุสิต ในช่วงนี้ทรงสนพระทัยในวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น และในเวลาเดียวกันก็ได้ทรงเข้าเป็นนักเรียนพิเศษในโรงเรียนนายร้อยทหารบก จบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2446 พระชนมายุได้ 12 พรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีโสกันและพระราชทานพระสุพรรณบัตร เฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช นเรศวรมหาราชาธิบดินทร์ จุฬาลงกรณ์นินทรวรางกูล สมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ ขัตติยวโรภโตสุชาติ คุณสังกาศเกียรติประกิต ลักษณะวิจิตรพิสิทธบุรุษ ชนุดมรัตนพัฒนศักดิ์ อัครวรราชกุมาร กรมขุนสงขลานครินทร์ หลังจากพิธีโสกันได้1 ปี ทรงบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อทรงบรรพชาแล้วได้เสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงลาสิกขาบทเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2447 ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2449 ทรงเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแฮโรว์ประเทศอังกฤษเป็นเวลาปีครึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2450 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมราชชนกย้ายไปศึกษาวิชาการทหารบกที่โรงเรียนนายร้อยชั้นต้นเมืองปอสดัมประเทศเยอรมนีเป็นเวลา2 ปี เมื่อทรงเรียนจบหลักสูตรแล้ว เสด็จเข้าโรงเรียนนายร้อยชั้นสูงที่โกลสลิสเตอร์เฟลเดในปีพุทธศักราช 2454 สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเปลี่ยนไปศึกษาวิชาการทหารเรือตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือตรีแห่งราชนาวีไทยจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงได้รับยศนายเรือตรีเช่นกันจากพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ในเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2454 ทรงเข้าเป็นนักเรียนในเรือตรีที่มีอายุน้อยที่สุดแห่งจักรพรรดินาวีเยอรมัน เมื่อเสด็จกลับถึงยังประเทศไทย ทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือ ประจำการอยู่ในกองบังคับการและกรมวิชาการตามลำดับเป็นเวลาปีเศษ ในพุทธศักราช 2459 จึงได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาเตรียมแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา เป็นเวลา1 ปี แล้วทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่ Harvard Medical School เมืองบอสตันอีก2 ปี ทรงสำเร็จปรีคลินิกในพุทธศักราช 2462 จากนั้นทรงเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาสาธารณสุขที่ School for Health Officer ซึ่งเป็นสถาบันร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน MIT ในพุทธศักราช 2463 เสด็จกลับประเทศไทย เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และระหว่างที่ทรงเสด็จกลับประเทศไทยในครั้งนี้ ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางสาวสังวาลย์ตลพัฒน์หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ วังสระประทุม เมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2463 เป็นเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงตั้งพระทัยที่จะช่วยเหลือปรับปรุงกิจการแพทย์และพยาบาล โดยพระองค์ได้พระราชทานทุนแก่นักเรียนแพทย์2 ทุน และทูลขอให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชชนนี พระราชทานทุนแก่นักศึกษาพยาบาล ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านการพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาด้วย สมเด็จพระบรมราชชนกทรงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำบ้านได้เพียง3 สัปดาห์ ก็ต้องเสด็จกลับกรุงเทพเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช ก่อนเสด็จกลับเชียงใหม่ พระองค์มีพระอาการประชวรทรงพระประชวรอยู่นาน4 เดือน จึงสิ้นพระชนม์ด้วยโรคฝีปิดในตับหรือตับอักเสบ เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 ณ วังสระปทุม รวมพระชนมายุ 37 ปี 8 เดือน 23 วัน ท่ามกลางความเศร้าโศกของประชาชนชาวไทยทั้งมวล ตลอดระยะเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ด้วยการส่งแพทย์และพยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ การสร้างอาคารเรียนและหอผู้ป่วยเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎรที่ป่วยไข้ รวมทั้งทรงเป็นองค์ผู้แทนรัฐบาลไทย ในการเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้มาช่วยเหลือปรับปรุงการแพทย์ของไทย เป็นการวางรากฐานให้การแพทย์ของไทยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศจวบถึงปัจจุบัน จนพระองค์ได้รับการถวายพระสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และสาธารณสุขของไทย